สวัสดีค่ะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะคะ เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองเป็นอย่างมาก เราจะมีวิธีการดูแลรักษาและป้องกันอย่างไร เราไปพูดคุยกับคุณหมอพร้อมกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับภัยเงียบนะคะของหนุ่มสาววัยทำงานและผู้สูงอายุนะคะ นั่นคือโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุวินัยบุษราคำวงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมสมอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็อยากจะก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้คุณหมอพูดถึงสาเหตุการเกิดโรคหลอดเลือดสมองค่ะ
ครับโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจริงๆบางทีก็เป็นคำใหม่ที่เพิ่งจะมาในระยะหลังๆนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่เข้าใจแต่ส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านมักจะเข้าใจในเรื่องของคำว่าอัมพาตอัมพฤกษ์นะครับคือการที่มีแขนขาอ่อนแรงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมีอาการมากกว่าอัมพาตเนื่องจากว่าสมองมีทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะครับนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสมองส่วนนั้นทำหน้าที่อะไรมีการเสื่อมเสียไปก็จะทำให้เกิดอาการตามหน้าที่ของสมองนั้นๆนะครับทีนี้โรคหลอดเลือดสมองเองเนี่ยก็คือเป็นโรคที่เกิดเนื่องจากหลอดเลือดในสมองมีความผิดปกติไปนะครับซึ่งเราแบ่งง่ายๆออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันคือหลอดเลือดสมองตีบกับหลอดเลือดสมองแตกนะครับหลอดเลือดสมองตีบนี่ก็คือในอาจจะเกิดจากผนังของหลอดเลือดที่มีการขรุขระมีไขมันไปไปเกาะตัวที่ผนังหลอดเลือดจนทำให้เกิดอาการอุดตันก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนในเรื่องของหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยคือเมื่อเส้นเลือดแตกขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้เลือดที่จะไปสมองส่วนนั้นมันขาดไป
อืม
เลือดจะซึมออกไปในอยู่ในเนื้อสมองส่วนอื่นก็เป็นทำให้เกิดความดันในสมองเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้ก็ทำให้เป็นโรคที่เกิดจากหลอดเลือดสมองก็ทำให้เกิดอาการของหลอดเลือดสมองตามมาครับ
แล้วอาการของโรคหลอดเลือดสมองตีบกับโรคหลอดเลือดสมองแตกนี่คือมีอาการแตกต่างกันอย่างไรคะ
ครับเออจริงๆอาการก็จะคล้ายคลึงกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสมองเนี่ยเออเมื่อขาดเลือดไปก็จะมีอาการอย่างที่เรียนแล้วคือมีอาการตามหน้าที่ของสมองส่วนนั้นนะครับอย่างถ้าเกิดว่าสมองตรงนั้นนะควบคุมเรื่องของการเคลื่อนไหวของร่างกายก็ทำให้เกิดแขนขาส่วนนั้นเสียไปเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปถ้าควบคุมเรื่องการพูดก็อาจทำให้เกิดพูดไม่ชัดนึกคำที่พูดไม่ออกนะครับหรือว่าบางทีก็คือพูดไม่ได้เลยนะครับหรือบางครั้งก็จะทำให้เกิดพวกตามัวเวียนหัวนะครับหรือว่ามีอาการชาซีกใดซีกหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ
อืม
ทีนี้สมองของคนเราเนี่ยคือแบ่งออกเป็นสองซีกใหญ่ๆนะคือซีกซ้ายกับซีกขวานะครับนี้สมองของคนเราที่ทำงานควบคุมร่างกายฝั่งตรงข้ามอย่างสมองซีกซ้ายก็จะคุมร่างกายซีกขวา
ค่ะ ค่ะ อ๋อซีกซ้ายมือซีกขวาค่ะ
นะครับ สมองซีกขวาก็จะคุมร่างกายซีกซ้ายเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอาการกับสมองด้านซ้ายเกิดเส้นเลือดสมองมันตีบตามไปในข้างซ้ายก็ทำให้ร่างกายข้างขวาเราอ่อนแรงไป
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับงั้นถ้าเกิดท่านมีอาการข้างข้างซีกใดซีกของร่างกายอ่อนแรงไปก็ต้องนึกถึงว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ทีนี้ข้อแตกต่างอาจจะนิดหน่อยของโรคหลอดเลือดสมองตีบกับหลอดเลือดสมองแตกนะครับ เนื่องจากหลอดเลือดสมองแตกเนี่ย มีก้อนเลือดที่มันไหลออกไปอยู่ในเนื้อสมองด้วยนะครับ ในพื้นที่ของกะโหลกเรามันมีพื้นที่ที่จำกัดนะครับ พอมีก้อนอะไรเข้าไปแทรกไปอยู่ก็ทำให้ความดันในสมองเพิ่มขึ้น
อ
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยบางครั้งเขามักจะมีอาการปวดหัวหรืออาเจียน
ืม หัวด้วย
นะครับ ก็จะเป็นมากกว่าคนที่เป็นหลอดเลือดสมองตีบ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้เรามีวิธีการรักษาแนวทางรักษาอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็การรักษานะครับก็คงต้องดูที่สาเหตุของการเกิดหลอดเลือดสมองนั้นๆนะครับ ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยคือเรื่องของเบาหวานความดันสูงไขมันสูง
เบาหวานความดัน ไขมันสูง
นะครับ อันนี้เป็นโรคที่ทำให้เกิดเส้นเลือดสมองเสียไปนะครับ เรามักจะบอกผู้ป่วยว่าโรคต่างๆเหล่านี้เป็นโรคที่กินเส้นเลือด คือทำให้เส้นเสื่อมทำให้เลือดเสียไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเบาหวานมีความดันสูงมีไขมันสูงเนี่ยโอกาสจะเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบจะมีเยอะขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
นอกจากนั้นก็มีเรื่องของการสูบบุหรี่
สูบบุหรี่ด้วยค่ะ
นะครับ เพราะว่าสูบบุหรี่เนี่ยก็ทำให้เส้นเลือดเสื่อมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการสูบบุหรี่เนี่ยนอกจากจะทำให้เกิดมะเร็งแล้ว มะเร็งปอดแล้ว ทำให้เกิดโรคปอดเรื้อรังแล้ว ก็ยังทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
สี่ตัวนี้ไขมันสูง เบาหวาน ความดันสูง สูบบุหรี่ เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองแน่นอนนะครับ ทีนี้ก็จะมามีปัจจัยรองอื่นๆอีกหลายตัว
ค่ะ
เช่นอ้วนมาก
อ้วนมาก
ไม่ได้ออกกำลังกายเครียดมาก
ค่ะ
ทานเหล้า ใช้สารเสพติด ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ครับ ทีนี้ในเรื่องของการรักษาเนี่ย วิทยาการปัจจุบันก็ก้าวหน้าไปมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเกิดมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าท่านพามาโรงพยาบาลในสี่ชั่วโมง
ค่ะ
เราจะมียาฉีดซึ่งทำให้ละลายลิ่มเลือดในในเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดนั้นไหลได้เป็นปกติ
อืมค่ะ
นะครับ ก็ทำให้ สมองส่วนที่ขาดเลือดไปกลับฟื้นขึ้นมาเป็นปกติได้
ได้ทันได้
ทันเวลานะครับเพราะย้ำว่าภายในสี่ชั่วโมง ถ้ามีอาการที่สงสัยว่าเป็นโรคเลือดสมองมาโรงพยาบาลในสี่ชั่วโมง
ค่ะ สี่ชั่วโมง
จะมียาช่วยได้นะครับส่วนในเรื่องของของหลอดเลือดสมองแตกนั้นเนี่ยเนื่องจากมีก้อนเลือดไปอยู่ในสมองอย่างที่เรียนแล้วว่าถ้าเกิดความดันสูงขึ้น
ค่ะ
นั้นบางครั้งในบางรายอาจจะจำเป็นต้องทำการผ่าตัด
อืมผ่าตัด
เพื่อจะเอาก้อนเลือดนั้นออกมานะครับ
อืมค่ะ
นอกจากนั้นก็จะเป็นการรักษาปัจจัยเสี่ยงที่กล่าวไปแล้วนะครับควบคุมเบาหวานให้ดีควบคุมความดันให้ดีเรื่องไขมันสูงให้ดีต่างๆเหล่านี้นะครับทีนี้เมื่อรักษาในช่วงฉุกเฉินผ่านพ้นไปแล้วก็จะต้องตามมาด้วยการทำกายภาพบำบัด
ค่ะ ทำกายภาพบำบัดด้วย
นะครับเนื่องจากว่าร่างกายเมื่อเราขาดเลือดไปเลี้ยงสมองตรงส่วนนั้นไปทำให้เกิดการพิการหลงเหลือตามมาเช่นพูดไม่ชัดแขนขาอ่อนแรงการกายภาพบำบัดก็จะมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะวันนี้ก็เป็นแนวทางการรักษานะคะก็คิดว่าคงไม่มีใครที่อยากจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะคะอาจารย์ถ้างั้นเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างคะ
ก็การป้องกันก็อย่างที่เรียนนะครับก็คือก็ต้องไปเช็คสุขภาพร่างกายนะครับดูว่าเรามีโรคประจำตัว
ค่ะ
เช่นเบาหวานความดันไขมันสูงหรือเปล่านะครับ
ความดันไขมันสูง
ถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวเหล่านี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์นะครับอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับแล้วก็ทานยาให้สม่ำเสมอนะครับห้ามสูบบุหรี่ห้ามใช้สารเสพติดห้ามทานเหล้านะครับซึ่งอันนี้อาจจะยากสักนิดนึง
อืม <laughs> ยากพอสมควร
นะครับแล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงก็อาจจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ครับ
อืม อ่าค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีเอ่อโรคเบาหวานความดันหรือไขมันสูงอยู่แล้วนี่ก็ต้องดูแลรักษาตัวเองเป็นพิเศษเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ไม่ทราบคุณหมอมีเอ่อทิปเล็กๆน้อยๆความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง
ครับ ครับ
ให้พวกเราไหมคะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับเนื่องจากว่าระยะเวลาในการที่จะมารักษาเนี่ยถ้าเกิดท่านมาเร็วโอกาสในการรักษาก็จะดีขึ้นโอกาสจะหายก็จะเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นก็เอ่อเรียนว่าถ้าท่านมีการต่อไปนี้นะครับเราใช้ตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า FAST F A S T นะครับ F ก็คือ
F A
face คือใบหน้าถ้าท่านเกิดมีการปากเบี้ยวนะครับหน้าข้างใดข้างหนึ่งชาไปนะครับให้ระวังว่าอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
A คือ arm คือแขนนะครับถ้าท่านยกแขนแล้วแขนข้างใดอ่อนแรงกว่าอีกข้างหนึ่งให้ยกแขนไว้ประมาณสิบวินาทีถ้าแขนตกลงมาอันนี้ถือว่ามีการอ่อนแรงให้ระวังว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ S คือ speech คือการพูดถ้าท่านพูดไม่ชัดพูดติดพูดขัดนึกคำพูดไม่ออกอันนี้ก็ให้ระวังว่าอาจจะเป็นหลอดเลือดสมองนะครับส่วน
ค่ะ
T คือ time อย่างที่เรียนแล้วนะครับถ้าเกิดอาการ F A S time เป็นเวลาที่สำคัญมาภายในสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่ารีบโทรปรึกษาแพทย์ถ้าเกิดว่าภายในสี่ชั่วโมงเรามีทีรักษาซึ่งจะทำให้ได้ผลดีมากนะครับ
อืม อืมค่ะนั่นก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากเลยนะคะก็เป็นวิธีการสังเกตอาการเบื้องต้นนะคะไม่ว่าจะเป็น F A S และ T สุดท้ายนะคะคือเวลาสำคัญที่สุดถ้าท่านสังเกตอาการเบื้องต้นสามอย่างแล้วต้องมาพบคุณหมอภายในสี่ชั่วโมงนะคะก็จะมีประโยชน์กับท่านมากเลยนะคะในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนายแพทย์สุวินัยบุษราคำวงศ์เป็นอย่างมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ